ฟังครับเป็นเรื่องของคุณผึ้งโหวันนี้ผู้หญิงล้วนเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหอพักแห่งหนึ่งผ่านมาปีหนึ่งแล้วครับ คุณผึ้งเจอมา ปกติเขาจะเกลียดห้องเบอร์5พี่เป้าสายันสัญญาได้เคยกล่าวเอาไว้นะครับ แต่น้องผึ้งไม่ค่อยถูกใจกับห้องหมายเลข320สวัสดีน้องผึ้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ห้อง320มันเป็นยังไงล่ะครับผึ้ง
ก็น่ากลัวค่ะพี่
น่ากลัวเหรอ
ก็เข้าเรื่องเลยเนาะพี่
อ่ะ เอาเลยเป็นไงฮะ
อ่า ก็หนูมีเหตุการณ์นะคะต้องย้ายห้อง
อืม
แบบด่วน ก็ไปเจออพาร์ตเมนต์อพาร์ตหนึ่ง ก็คือว่าง
ฮะ
มันว่างแบบผิดปกติอะแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไร
อืมอืม
เราก็เข้าไปเราก็เข้าไปดูห้อง ห้องผึ้งเลือกเป็น320
ครับ
มันอยู่ห้องริมสุด
ฮะ
แล้วก็สภาพห้องมันก็คือเก่าอะค่ะพี่
อืม
แล้วชั้นที่ผึ้งอยู่อะ มัน มีคนอยู่แค่ประมาณ10ห้อง
ฮะ
ชั้นนั้นมันจะมี20ห้องใช่ไหมคะ
ฮะ
แล้วห้องข้างๆผึ้งอ่ะก็จะไม่มีคนอยู่
ฮะ
แล้วก็ผึ้งก็เก็บของปกติเตรียมของอะไรเงี้ยทำของอะไรปกติเรื่อยไป จนประมาณ5 ทุ่ม ซึ่งก็ลืมว่ามาห้องต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางใช่ไหมคะ
อา อาใช่
ก็ไหว้จุดธูป9 ดอกเลย
ฮะ
ไหว้ จุดแล้วก็ไหว้ ก็สักพักหนึ่งไฟดับ
อืม
ไฟดับเสร็จเพิ่งก็เฮ้ยไม่เป็นไร คิดว่าไฟคงจะตกอะไรเงี้ย
อะฮะ
อันนี้ไฟมันก็ติด ซึ่งก็จุดธูปไว้ใช่ไหมคะซึ่งก็ หันไปดูเฮ้ย ธูปมันแปลกๆอ่ะ จุด9 ดอกใช่ไหมคะพี่
อะฮะ
ปกติจุด9 ดอกมันก็ต้องไหม้9 ดอกใช่ไหม
อาใช่สิ
แต่ที่เพิ่งเห็นคือ5 ดอกอะไหม้ปกติ แต่อีก4 ดอก
อืม
มันไหม้ตรงกลางอะพี่
ยังไงนะ
ไหม้ตรงกลางขึ้นข้างบน
ไหม้จากตรงกลางขึ้นข้างบน
ใช่มันน่าแปลกคือจุดจากข้างบนนะคะ
เออๆ
แล้วมันไหม้ตรงกลางขึ้นข้างบน4 ดอก ซึ่งอะเฮ้ยขนลุกอะแล้วลมแม่งก็พัดอะไรเงี้ย
เออๆ
ไม่คิดอะไร เราก็บอกในใจว่าลูกมาดีนะ
อืม
ลูกมาขออาศัย
อืม
แล้วเพิ่งก็ อาบน้ำก็คือเพิ่งไม่มีพัดลมเนาะก็เปิดประตูทิ้งไว้หลังระเบียงแล้วก็
ฮะ
กระจกบานเกล็ดเปิดไว้หมดเลยเพราะมันร้อน หลับ นอนนอนนอนได้ยินเสียง เหมือนคนแบบสวดอะไรสักอย่างนึงอะ
อืม
แล้วมันดังมากอะสวดสวดสวดจนเพิ่งแบบมันนอนไม่ได้นะ
อืม
ก็แบบเฮ้ยใครสวดอะไรตอนนี้วะเราก็พูดแบบว่า พูดปากห้อยอะพี่
อือ อือๆๆ
สวดบ้าอะไรตอนนี้คนจะหลับจะนอน
อืม
นอนไม่ได้เลยวะอะไรเงี้ย
อืม
เพิ่งก็พูดแบบนี้ พักหนึ่งผึ้งก็นอนก็หลับไป ประมาณเที่ยงคืนนะพี่
ครับ
มันรู้สึกว่า มันเย็นเย็นเท้าอะ เออ ผึ้งก็แบบ หลับหลับตื่นตื่น แล้วก็หันไปดูตรงปลายเท้า ปรากฏว่า มีผู้ชายค่ะพี่
อืม
ร่างใหญ่อ่ะเป็นเงานะคะ
อาเป็นไงอะฮะ
แล้วก็นั่งยองๆมองหน้าผึ้งอยู่อ่ะ
เออ
เออแล้วเขาก็จับที่ขาผึ้งแล้วผึ้งก็ขยับตัวไม่ได้เลย
เฮ้ย
จริง คือแบบเฮ้ยทำไงอ่ะคือแบบทำอะไรไม่ได้คือเหมือนแบบเราเห็นหันไปอย่างเงี้ยเปิดผ้าห่มคือนอนห่มผ้าห่มใช่ไหมคะ แล้วก็หันไปเฮ้ย เห็นว่าเขานั่งยองๆแล้วก็มองหน้าผึ้งอยู่อ่ะ
เออ
แล้วสักพักนึงเขาก็ เอามืออ่ะสองมืออ่ะมาจับเท้าผึ้งอ่ะ
อืม อืม
สองข้างแล้วผึ้งขยับไม่ได้เลยอ่ะ
เออ
ผึ้งก็เฮ้ยทำไงดีวะไม่ได้ท่องอะไรทางนั้นอ่ะพี่ในใจคือแบบเฮ้ยอย่าเลยแบบหนูมาอาศัยนะ
ครับ ครับ
ถ้าหนูทำอะไรผิดพลาดไปหนูขอโทษขออภัยนะตรงนี้นะพูดดีใจ
ครับ
คือเราทำอะไรไม่ได้
ครับ
จนพักหนึ่งเขาก็นิ่ง หนูก็นิ่ง หน้าต่อหน้าไปเจอกันอ่ะคือจะหันไปทางอื่นก็ไม่คือมันเหมือนแบบ
เออ
หันไม่ได้อะพี่คือต้องมองเขาอย่างเดียวอ่ะเขาก็มองเรา
เออๆ เออ
พักหนึ่งเขาอ่ะ เขาให้แบบคานมาหาหนูอ่ะแบบ ค่อยๆขยับมาหาหนูอ่ะ
เฮ้ย
เหมือนแบบจะเข้ามานอนหรือจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เออๆๆ
หนูก็เอาละทำไงเนี่ย
เออ
แล้วหนูก็ของผาอยู่
อืม
หนูก็ คือแบบให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
เออๆๆ
ทำไงวะเนี่ย ขอให้ไปนะหนูไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เขาก็ค่อยๆคานมา ค่อยๆแบบค่อยๆมาพี่เข้าใจว่าเหมือนคนนอนแล้วเหมือนค่อยๆมีคนคานเข้ามาหาเราตอนหน้า
เออๆ
หนูก็โอ๊ย ใจคอไม่ดีแล้วพักหนึ่งก็คือแบบเสียงประตูอะหลังห้องอะ มันดังปั้ง
เอ๊ยเออ
หนูก็เริ่มขยับตัวได้แล้วเขาก็หายไปและแต่มันแปลกตรงที่ว่า ลมไม่พัด
อืม
แล้วตรงหลังประตูอะพี่มันจะมีตัวล็อกประตูเพื่อไม่ให้ประตูมัน แต่ว่าขยับอย่างนี้ใช่ไหม
อาๆๆ
แต่มันแล้วมันหลุดได้ยังไงวะ ความคิดเราเราก็ล็อกกับมือเนี่ย
เออ
แต่ตอนนั้นก็คือไม่คิดอะไรแล้วตั้งเขาหายไป พึ่งก็โหรีบลุกขึ้นมาจับพระเลยแล้วพึ่งก็หันไปมองที่ประตูเขายืนอยู่หน้าประตูแล้วเขาก็มองพึ่งอ่ะ
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนอยู่หน้าประตูไหนประตูข้างหน้าหรือข้างหลังที่เปิดไว้
หน้าประตูหลังอ่ะที่มันดังอ่ะที่มันตั้งมาแล้วมันก็แบบว่าเหมือนลมมันตีกลับไปอยู่ที่เดิมอย่างเงี้ย
เออ ที่ เออเออเออ
แล้วเขาก็ยืนอยู่หน้าประตูอ่ะ เขาก็มองผึ้ง ผึ้งก็โอ้โหใจคอไม่ดีผึ้งก็จับพระเลยบอกว่า
เออ
อืม
คือตอนนั้นคุณเพิ่งลุกขึ้นนั่งแล้ว
ลูกคือแบบคือตอนที่ประตูมันดังอ่ะพี่
เออ
คือมัน ประจวบเหมาะคือปั้งแล้วเขาก็เหมือนแบบหายแล้วหนูก็คือพยายามคือคนมันขยับไม่ได้ใช่ไหมพี่แต่ในใจอ่ะคือเราขยับอยู่แล้วเราอยากขยับอยู่แล้วไง
เออ อืมอืม
ก็เหมือนแบบ ปฏิกิริยาขึ้นมาเนี้ย
อืม
ลุกขึ้นมาเลย อืม คราวนี้แบบโหเห็นตรงหน้าประตูเขายืนมองคือเอาละ จับเท้าว่าโอ๊ยหนูขอโทษถ้าหนูทำอะไรผิดหรือว่าหนูพูดอะไรที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็หายไปเสียงนกอ่ะ ข้างหลังมันจะมี เหมือนแบบเป็นต้นไม้อ่ะพี่
เออเออ
แล้วข้างๆมันก็จะเป็นบึงใช่ป่ะ
เออ
ลมแม่งพัด วิววิวลมเหมือนแบบเหมือนพายุอ่ะ
เออ
วิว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 แบบเหมือนพายุอะพี่หนูก็โอ๊ยจะอยู่ได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
หนูก็เดี๋ยวดูพรุ่งนี้หนูทำบุญให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเขาก็หายไปแล้วคืนนั้นผมก็ไม่ได้นอนเลย
เออ
อืม
นี่
คือแบบ เออมันก็แปลกอ่ะ
นี่คือคืนแรกที่เข้าพักเลยใช่ไหม
เข้าพักคืนแรกเลยพี่
อืมโอ้โหแล้วอยู่ต่อไหมอะ
อืม ก็อยู่อ่ะก็เจออีก
โอ้โห
เจอคนเนี้ยเข้ามากอดค่ะ
เฮ้ย
เข้ามากอดหนูอ่ะ
เดี๋ยวนะ คือคืนแรกเนี่ยคุณผ่านไปได้แล้ว
ใช่
เช้าก็ทำบุญให้อะไรเสร็จแล้วครั้งที่สองที่เจอนี่คืนไหนอีกกี่วัน
ถัดไปเลยค่ะ
คืนต่อมาเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
หนูก็ปิดประตูเลยซื้อพัดลมเรียบร้อยปิดประตูหน้าต่างทุกอย่างแล้ว
เออ เออ
แล้วก็ซื้อพวงมาลัยมาไหว้
เออ
แต่ไม่ไงมันไม่จบไงพี่
เออ
ก็นอนอยู่ ก็คือเขาก็ทำอะไรปกติทั่วไปคนทั่วไปก็มีเสียงข้างบนดังกุ้งปังกุ้งปังแต่ก็ไม่คิดอะไร
เออเออเออ เออ
ก็นอนพักหนึ่ง เหมือนของมันหล่นอ่ะ
ฮะ
ก็สะดุ้งตื่น รู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเหมือนแบบ มีคนมานอนข้างๆวะเราก็ไม่คิดอะไรก็ไม่อยากจะลุกไง
อืม
รู้แล้วว่าเราเจอแล้วหรือว่าจะมาอีกวะเนี่ย
เออเออ
เขาก็มากอดหนูอะ อืมนี่อยู่ไม่ได้เลยพี่เช้ามา
เออ เออ
ย้ายเลย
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 โอ้โห
ไม่เอาเงินด้วยแบบย้ายเลยอะเขาก็งงว่าย้ายทำไมอะไรอย่างเงี้ย
น่ากลัว อยู่ เออ
บอกหนูอยู่ไม่ได้บอกอืม ก็ย้ายมาห้องใหม่ก็เจอเหมือนกัน
แล้วถามเขาไหมเดี๋ยวไอ้ห้องเก่าถามเขาไหมไอ้ห้อง302 320เนี่ยถามเขาไหม
ก็หนูลงไปถามคนที่ดูแลอะค่ะพี่ถามว่า
เออ
ป้า ห้องที่หนูอยู่มีอะไรปะเนี่ยเขาบอกว่าก็มีทุกห้องแหละพูดอย่างเงี้ย
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
เออ
มีทุกห้องเลย
เขาบอกก็มีทุกห้องแหละจะเอาอะไรมากมาอพาร์ตเมนต์เก่าๆเขาพูดอย่างเงี้ยหนูบอกเออโอเคพี่งั้นหนูไม่อยู่นะ
ป้าบอกอย่างนี้เลยเหรอเอาอะไรมากๆกับอพาร์ตเมนต์เก่าๆมีทุกห้องล่ะ
ไปละพี่ แล้วพูดแบบเนี้ยเขาเป็นคนแบบว่าเขาเป็นคนพูดจาผงผางเขาเป็นคนแบบเขาเป็นคนแบบไง คนพูดจาไม่เพอด้วย
อพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์มีกี่ชั้นเนี่ย
ห้าชั้น
คนพักเต็มไหม
ไม่เต็มชั้นหนึ่งไม่เคยเต็มเลย
โอ้ ก็สมควรน่ะก็มีทุกชั้นอย่างนั้นใครจะไปอยู่วะ
แล้วห้องหนูก็คือแบบอยู่ริมสุดอะ
โอ้
เออ
แต่เขาไม่บอกหรอกว่ามันเป็นป่าช้าเก่ามันเคยมีเรื่องราวอะไรไม่บอก
ข้าง น่าจะเป็นประมาณนั้นแหละพี่เขาก็ไม่ได้บอกอะไรก็คือดูจากเขาตอบหนูดิก็มีทุกห้องอะ
อยู่2 วันโอ้
2 วันแค่นั้นแหละพี่หนูย้ายเลย
ประทานโทษ อีกทีแถวไหนนะเนี่ย
แถวสมุทรปราการค่ะพี่
สมุทรปราการโอ้
บางทีอ่ะ
บางพลี
อืม
โอ้ ก็น่าจะเชื่อได้นะผมว่าถ้าเกิดเป็นอพาร์ตเมนต์เก่าๆแล้วแถวนั้นโรงงานคนต่างที่ต่างถิ่นเยอะ อาจจะ
เป็นซอยเฉพาะพี่คนนอกไม่ค่อยมีใครเข้าไปอ่ะอืม
เออก็อาจจะมาพักแล้วก็เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเวลามันก็นานแล้วอะนะ อาจจะ
ฮะ
หมายถึงว่าอพาร์ตเมนต์มันนานแล้วก็มีคนพักผ่านเออก็
สั่งแล้ว อืม
นะฮะก็ย้ายเนาะ2 วันอยู่ไม่ได้เป็นผมผมก็คงไม่อยู่ตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะ
ก็คือแบบคิดว่าทำบุญแล้วมันจะจบไงพี่ไม่จบไงคะ
เออเออ อืม นะ
อืมก็ประมาณเนี้ยค่ะพี่
โอเค น่ากลัวน่ากลัวขอบคุณมากคุณผึ้งเป็นประสบการณ์นะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวป๋าก็จะแจมด้วย